ตรงด้านบนเนี้ยเขาจะเป็นแบบ ซูชิสายพานนะ แล้วเขาก็จะมีรายการอาหารด้วยตามที่เราต้องการสั่งใช่ไหม เราสามารถที่จะสั่ง เอ่อมาเป็นพวกชาบูแบบเนี้ย นี่ก็มีชาบูนะครับ เป็นชาบู แล้วก็เป็นพวกอาราคาต่างๆ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง VinTer Story ครับ วันนี้เรามากันที่โครงการ J Park นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทานร้านชาบูซูชินะฮะซูชิรักนะครับที่อยู่ด้านหลังเนี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปกินดูนะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง VinTer Story เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปทานกันนะครับผมวันนี้ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วครับผมเป็นร้านชาบูรักนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราไปลองกินดูนะครับ ราคาก็หกเก้าเก้านะครับ โอเค เนี่ยเข้ามาในร้านนะ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนนะ เอาริมน้ำเลยดีกว่า นี่อาหารเราเป็นแบบสายพานแบบนี้ ไป นี่นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้ว มันก็จะเป็นแบบสายพานนะ นี่ ดูน้องมาสเตอร์ถ้าทานจะสนุกนะ หยิบเฉพาะที่ทานนะลูก อ่ะ เอาทานก่อนเลย เอาทานก่อนเลย ทานก่อนเลยว่าอร่อยไหม ที่น้องมาสเตอร์กินนะ จะเป็นข้าวหน้าปลาไหล เป็นซูชิปลาไหลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวน้องมาสเตอร์จะทำการชิมเดี๋ยวนี้ อื้อหือ วืบ โอ้โห
ค่ะ เด็กจ้ะ
เป็นไง เป็นไง
ของแม่ด้วย
อร่อยไหม เออ เยี่ยม เมื่อกี้เราหยิบ ตัวหมึกมาเนี่ย นะ อืม อืม สดมาก มันเป็นเหมือนแบบ ปลาหมึกแล้วก็ ราดบนซอสงา
นี่ครับนี่นี่นี่
นี่คือข้าวปั้นใช่ป่ะ หน้าปลาไหล ปลากำลังจะลองนะ ข้าวหน้าปลาไหล
เสื้อพังมาวิน มาวินนี่ซนจัง
อืม อร่อยดีเหมือนกัน อร่อย แต่ตัวซอสน่ะ รู้สึกมันจะรสชาติมันจะเค็มไปหน่อยนะ
ตอนนี้ได้น้ำชาเขียวแล้วครับ
ใช่ครับ เป็นไงครับ ชื่นใจไหมฮะ
ชื่นใจมาก
ดูนะ คือร้านเนี้ยเขามีทั้งชาบูแล้วก็ซูชิบนสายพานนะครับ อ่ะ ราคาก็หกร้อยเก้าสิบเก้านะ ไม่รวมแวตนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เออ น้องมาสเตอร์เก่งมาก น้องมาสเตอร์เป็นตากล้องให้ป๊าป๊าเนี่ยทางฝั่งเนี้ยที่ป๊าป๊าลงอยู่เนี้ย มันเป็นชาบู นี่ ครับมีทั้งหมูทั้งเนื้อเราเสิร์ฟเซตแรกนะเป็นเซตของหมูก็โอเคนะเออ อันนี้ปูอัดครับปูอัดอ่าลองลองลอง อ่ะลองดูไป
อันนี้อันนี้หลายครั้งแล้วนะที่ผมชอบปูอัดมาก
อ่าลองกินดู
ว้าว
ตังมาลูกตังก่อนไปเลยท้อง
อืม น้องๆว่าทำมันเหมือนแครอทมากเลย
เออแล้วรสชาติเป็นไง พอกินเข้าไปแล้วรสชาติอร่อยใช่ป่ะ
อร่อย
กินอะไรน้องกินอะไร
หวานหวานนิดนึงนะ
ไม่หวานครับไม่หวาน
จริงเหรอ
ข้าวเหรอ
อันนี้มันเป็นเหมือนแบบไดฟุกุไดฟุกุ นะครับไดฟุกุไส้ด้านในก็จะเป็น
เฮ้ยมัน
เหมือนถั่ว
มาพี่พี่มีน้ำชาด้วย มีน้ำชา
ลองดิลองดิ
น้องอย่าดื้อ
อืม
อืมไป
อืม ก็อร่อยดีนะ นี่ อันนี้เป็นยำแซลมอนนะ ยำแซลมอนนะครับเดี๋ยวเราลองชิมดู
หมูหมูแบบไหนหมูแบบไหน
อืมอืม
หมูแดงๆเหรอ
เฮ้ย อืม
หมูนะเอาหมูนะใจเย็นๆนะ
ใช้ได้มาเตอร์แป๊บนึง ยำแซลมอนของที่นี่อร่อยดีนะ อร่อยอร่อยอร่อยจริง
หนูว่าที่เนี่ยปลาไหลอร่อยกว่า
เหรอ
น้องครับที่เนี่ยครับ
แก
ปลาไหลอร่อยมาก
อืม
ป้านั้นเนี่ยครับ
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ มันเป็นข้าวโพดผัดเนยอ่ะแบบที่เรากินตามแบบพวกตลาดนัดอ่ะที่เขาเอาเนยมาผัดใช่ป่ะ แล้วมันก็จะแบบมีกลิ่น หอมหอมหอมจริงๆ หอมหอม
จริงเว้ย
หอมป่ะ
ลองดิ
อืม
อร่อยไหม หอมอันไหนหอมต้องอร่อยใช่ไหมครับน้องๆเนาะ นิ้วโกกองบีมดู หลักคุณพ่อเลยนะ
แปลกว่ะ ที่จะทำอาหารแบบรสชาติออกเค็มอ่ะ ตัวนี้ก็ออกเค็มๆนะ อันนี้เพื่อนๆเดี๋ยวมาลองชาบูกันมั่ง นี่ชาบู เป็นหมู
อย่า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 ที่ตั้งเฉยๆกินอะไรอ่ะ กินอะไรให้กินเลย
อืม
จะบลูอาบบูอาบบูบูบู
เอาเอาจานน้องกินอะไรอ่ะ ตักเองไหมตักเองเลยไหม ป้าจะชิมให้ไหมตักเองเลยไหม ร้อน ไม่ร้อนแล้ว
ผมรักป้าที่สุดในโลกแล้วก็รักแม่ด้วยครับ
เก่งมากครับ เรามาสเตอร์นะครับตั้งแต่ เขาเรียนป หนึ่งนะครับตอนนี้เก่งขึ้นเยอะมากเลยนะจากเมื่อก่อนที่แบบ กลับบ้านจะงอแงหรืออะไรเงี้ยตอนนี้กลับบ้านมาขยันทำการบ้านมาแล้วก็เขียนหนังสือสวยขึ้นเยอะเลย นะครับตั้งแต่เรียนเข้าป หนึ่ง ที่สาธิตนะครับที่สาธิตจุฬาเขาสอนดีมากเลย
และ
นะนี่ถัดมาครับผมเป็นทาโกยากินะฮะ
เอามาวินกินไหม
แต่ว่าผมชอบกินแต่ว่าผมเริ่มจะอิ่มแล้ว
เอาไหม
เอาอย่าเพิ่งอิ่มดีครับลูกกินได้นะครับอันนี้เดี๋ยวลองชิมทาโกยากินะ
ร้อนไหมร้อนไหม เอาส้มไหมเอาส้มไหม
ของที่นี่นะว่าจะอร่อยหรือเปล่านะเขาทำมาแบบสดๆใหม่ๆเลยนะครับ
จะเอานี้
อืม อืม
ตรงนี้
ใช้ได้ใช้ได้
อ้า
อ่ะ ลองไหมลูก
ว
โอเค
เอา
ทาโกยากิผ่านนะครับ ผ่านนะครับ เป็นไส้ปลาหมึก อร่อยดี ส่วนจานนี้เป็นเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่า ลองไหม
พี่ไฟชอบ
มีเฟรนช์ฟรายด้วย อ่ะ ให้น้องมาสเตอร์รีวิวดีกว่า เฟรนช์ฟรายเป็นยังไงบ้าง
อร่อยกว่ายาโกะยากินะครับ
อืม
อร่อยมาก
นี่มาแล้ว อันนี้ก็แบบมาอีกนะ
โอ้
เป็นนักเก็ตทอดนะครับผม อันนี้มาจาน เป็นแบบว่าปลาซาบะ แล้วก็ราดซอสมา เดี๋ยวจิ้มเลย น้องๆทายให้น้องมาสเตอร์หน่อยครับว่าน้ำอะไร
ฟ้าเมื่อกี้หนูเห็นมือคนตายไปคนหนึ่งน้ำชาเขียวนะครับหนึ่งฟอง
อืม ใช่ครับ
กินกินเฟรนช์ฟรายก่อนลูกเฟรนช์ฟรายก่อน
จานนี้ จานนี้ให้ผ่านนะ หวานหวานดีอะอ่ะ มากันอย่างรัวๆครับผมอันนี้มันเป็นหมูผัดกิมจินะฮะ ก็จะเป็นแบบเหมือนหมูสันคอ แล้วก็มาผัดกับกิมจิ
ขอ
เดี๋ยวลองชิมก่อน
ขอดมหน่อยขอดมหน่อยโอ้โหพูด
โคตรเป็นยังไง
พูดพูดหอม
จริงเหรอ มาเต็มโต๊ะมากครับ รัวๆครับผม อืม ก็อร่อย
นะครับ
จัดมากันอย่างต่อเนื่องนะครับ แบบไม่เกรงใจกันเลยทีเดียว อันนี้เป็นซาซิมิรัว
วินี่เป็นรูปเรือ
ซาซิมิรวมนะ เป็นรูปเรือนะครับ ก็มีทูน่านะครับ มีปูอัด แล้วก็มีแซลมอนนะครับ เดี๋ยวลองชิมทูน่าก่อน
เป็นไฟนะครับผมขอให้ผ่าน
อืม
ผ่านเป็นไฟผ่าน
เมื่อกี้ผมลองชิม เดี๋ยวลองชิมตัวทูน่า
ป๊าป๊าป๊าเมื่อกี้ผมเห็นบ่อน้ำตรงนั้นอ่ะมันมีปลาคาร์ฟด้วย
ใช่ใช่มีปลาคาร์ฟด้วย ก็เมื่อกี้ชิมทูน่า ต้องบอกว่ามันสด สดจริงๆ คือกัดเข้าไปนี่แบบรู้เลยละลายในปาก
จริงเหรอ
จริง อันนี้ลองแซลมอน แซลมอน
คุณยายลาอะไรไปปากไหม
อืม ใช้ได้
อันนี้ผ่าน
อืม ผ่านผ่านผ่าน อันนี้มาเป็นกุ้งเทมปุระ เดี๋ยวให้น้องมาสเตอร์รีวิว น้องมาสเตอร์รีวิวดู เป็นไง
อร่อย
กรอบใช่ป่ะ น้องมาสเตอร์กินได้นะ อันนี้น้องมาสเตอร์กินได้ อร่อยดี น้องมาสเตอร์กำลังรีวิว ตัวเทมปุระนะครับ ควันขึ้นเลยอ่ะเพื่อนๆดูดิ เนี่ย ควันขึ้นเลย เอามาสเตอร์ป๊าตัดผมให้หล่อมาก
เออก็เลย
หล่อมากเลย
นี่นะครับน้องๆคือเนื้อของมันนะ
เอาเนื้อของกุ้งใช่ป่ะ กุ้งเทมปุระเนื้อมันขาวมากหวาน อร่อยมากเลย
ไม่หวาน
<laughs> ไม่หวานนะเป็นยังไงออกเป็นไง
อร่อย
อร่อยใช่ไหมเออ นี่ ตรงด้านบนเนี้ยเขาจะเป็นแบบ ซูชิสายพานนะ แล้วเขาก็จะมีรายการอาหารด้วยตามที่เราต้องการสั่งใช่ไหมเราสามารถที่จะสั่ง เอ่อมาเป็นพวกชาบูแบบเนี้ย นี่ก็มีชาบูนะครับเป็นชาบูแล้วก็เป็นพวกอาราคาต่างๆนะที่เราได้ทำการรีวิวไป เกือบหมดทุกอย่างแล้วแหละ นะครับ โอเคครับ เพื่อนๆครับก็วันนี้ที่เรามาทานอาหารที่ร้านชาบูรักนะครับก็เป็นที่โครงการ J Park ศรีราชานะครับเมื่อตอนช่วงบ่ายนะเราไปเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวใช่ไหมแล้วก็เราก็เลยมาทานอาหารญี่ปุ่นนะที่นี่ที่เป็นโครงการ J Park ศรีราชานะเขาเป็นโครงการแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะน่ารักน่ารักสวยๆนะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับก็วันนี้เรามาทานอาหารนะมันก็จะเป็นร้านชาบูรักหรือว่าซูชิรักนะครับก็จะเป็นบุฟเฟ่ชาบูนะครับบวกกับซูชิและก็ซาซิมิด้วยโอ้โหแล้วแบบ อาหารเขาหลากหลายมากแล้วที่ทดลองกินมาหลายเมนูเนี่ยก็อร่อยดีนะถือว่าแบบโอเคเลยนะครับปลาแซลมอนปลาทูน่าอะไรก็ถือว่าสดดี นะครับก็ ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ที่ J Park นะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะอยู่โซนด้านหลังนะครับที่จอดรถของโครงการนะ นะครับอาหารก็อร่อยดีนะครับราคาก็หกร้อยเก้าสิบเก้านะไม่รวม แวต นะครับอ่ารวม แวต อีกประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ service charge อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้ทานไปทั้งหมดนะครับ เขาคิดราคาเป็นผู้ใหญ่สองท่านมานะครับวันนี้ ทั้งหมดเนี่ยรวม แวต รวมทุกอย่างแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะรวมน้ำรวมทุกอย่างแล้วนะครับผม
นี่ของใคร
นะ ก็ถ้าเพื่อนๆ
น้ำแม่เป็นน้ำอะไรอ่ะ
สนใจนะอันนี้ก็เป็นเมนูอาหารของเขานะมีเลือกหลายรายการเหมือนกันนะครับ มีอยู่ประมาณสิบห้ารายการนะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็แวะมารับประทานกันได้นะครับที่อยู่ที่โครงการเจปาร์คนะร้านซูชิรักนะครับผมก็วันนี้ช่อง VinTer Story นะครับป้าป๊าเด่นและ
น้องมาสเตอร์และน้องมาวิน
เออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ช่อง VinTer Story นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บายบ๊ายบาย เดี๋ยวไปตัดคลิปให้น้องๆดูนะครับ
เออขอตัวกินก่อนนะครับไม่ไหวแล้วจุกมากเลย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ